สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้กลับมาพบกับบ่าวโจดีไซน์นะครับผมกับข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำกับพี่น้อง ข่าวที่ผมจะบอกในมื้อนี้คือข่าวที่น่ายินดีนะครับในวงการหมอลำเลย นั่นก็คือบอสโจ ยมนิลครับผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้เข้ารับรางวัลระดับชาติครับพี่น้องอ่าหลังจากที่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะบอสโจ ยมนิลและก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพิ่นไปแสดงอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น นั่นก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่อะไรมากมายเลย แฟนคลับไปรอชมให้กำลังใจบอสโจไปให้กำลังใจอุ๋งอิง ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะมาก บอกได้เลยว่าไปไซกะวิกแตกเนาะพี่น้องเนาะแล้วกับบ่ได้สงสัยแหมเพราะว่าหยังผมกลับไปเบิ่งมาแล้ว ล่าสุดนี่เลย สองสามมื้อที่ผ่านมา ผมก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ ความสามารถ และก็ความที่เพิ่นฝึกซ้อมมาเต็มที่ เพิ่นแสดงโชว์ออกมาได้เต็มที่มากบ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือมีแฟนคลับหลายขนาดนี้ทำไมแฟนคลับถึงตามไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน้าเวทีเยอะขนาดนี้ แล้วล่าสุดหลังจากที่เพิ่นได้แสดงงานอยู่ที่ขอนแก่น บอสโจ ยมนิลในตอนเช้าบอสโจ ยมนิลกะได้ขึ้นเครื่องนะครับไปที่กรุงเทพเพื่อไปเข้ารับรางวัล รางวัลไทยบุคคลแห่งชาติ ไทยอวอร์ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รางวัลแห่งชาติขอมอบเกียรติบัตรนี้ไว้เพื่อแสดงว่านายยมนินทร์นามวงศาผู้บริหารวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นผู้สมควรได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างที่ดีเชิดชูเกียรติเป็นไทยบุคคลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สาขาหมอลำต้นแบบแห่งชาติครับพี่น้องอ่าขอให้มีความสุขสวัสดิ์รักษาเกียรติภูมิ ความดีนี้ตลอดไปณวันที่ให้ไว้ณวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพครับผมอ่าก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจ ยมนิลนะครับผมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนเลยเนาะพี่น้องเนาะรางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรติเลยเป็นรางวัลใหญ่เลยเชื่อว่าบอสโจเองก็คงจะแบบปลื้มใจมากอืมแล้วล่าสุดบอสโจ ยมนิลนะครับผมเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนโตเฟซหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพิ่นโพสต์ว่าจังซี่ครับผมขออนุญาตอ่านให้พี่น้องฟังนะครับผมเพิ่นบอกว่ายิ่งใหญ่มากของชีวิตผมอีกหนึ่งรางวัลอันทรงเกียรติเพราะรางวัลนี้ลงท้ายด้วยคำว่าแห่งชาติขอขอบคุณทุกการต่อสู้ของชีวิตจนมาถึงวันนี้ขอบพระคุณพ่อแม่ของผมพี่ของผมครอบครัวของผมลูกทีมของผมและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคียงข้างผมมาตลอดขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองเห็นครับ คิดดีทำดีสิ่งดีๆย่อมตามมาครับผมอันนี้บอสโจยมนิลก็ได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะล่าสุดเลย รางวัลนี้เหมาะสมกับบอสโจยมนิลจริงๆ เห็นถึงความทุ่มเทเอาใจใส่ ในการพัฒนาวงหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาถึงทุกมื้อนี้ได้เนี่ยถือว่าบอสโจยมนิลน่ะ เพิ่นทุ่มเทแรงกายแรงใจของเพิ่นเพิ่นให้ใจไปเต็มที่แล้วเฮ็ดให้เพิ่นมาประสบความสำเร็จและและได้รับรางวัลใหญ่ๆแบบเนี้ยคือเหมาะสมแล้ว บ่ค้านสายตาเลยเหมาะสมจริงๆที่จะได้รับรางวัลนี้ เนาะพี่น้องจั่งใดกะบ่าวโจดีไซน์นะครับผมกะขอแสดงความยินดีกับบอสโจยมนิลขอขอแสดงความยินดีกับ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับ หลังจากที่ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะผมได้ไปเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อไม่นานมาเนี้ย สองสาม วันนี่ล่ะ ผมได้ไปเห็นถึง ความยิ่งใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความทุ่มเทความสามารถ บวกกับพรสวรรค์ของสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน พวกคุณทุกคนเนี่ย ต่อสู้มาอยู่เคียงข้างบอสโจยมนิลมาจนถึงวันนี้วันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมายืนหนึ่งเป็นกระแสมากที่สุดของหมอลำในตอนนี้เลยพี่น้อง บ่สงสัยเลยว่าเป็นหยังแฟนคลับถึงรักสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่า ความทุ่มเทในการฝึกซ้อม และก็ความเอาใจใส่ ความที่เพิ่นแสดงโชว์ต่างๆทุกโชว์เนี่ยออกมาสุดความสามารถ อ่า เหมาะสมแล้วที่จะมีแฟนคลับฮักทั่วประเทศไทยขนาดนี้ ไปไสมาไสกะวิกแตกไปไสมาไสกะคนเต็ม นี่ล่ะพี่น้องหมอลำวงหนึ่งที่เพิ่นตั้งใจฝึกซ้อมเพิ่นตั้งใจแสดง เพิ่นเฮ็ดออกมาได้เต็มที่ เพิ่นถึงประสบความสำเร็จแบบมื้อนี้ครับพี่น้อง อ่าจังใดสุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องไปให้กำลังใจหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้เพิ่นแสดงอยู่ที่ อ่าจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะผมเชื่อว่าศรีสะเกษก็ต้องวิกแตกอีกแน่นอน ฝากพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผมแล้วก็เป็นแฟนแฟนคลับหมอลำทั่วประเทศนะครับผมถ้า ว่างหรือว่ามีโอกาสนะครับผมได้เดินทางไปแถวนั้นอย่าลืมไปกำลังใจบอสโจยมนิลไปแสดงความยินดีกับบอสโจยมนิลนะครับผมแล้วกลับไปให้กำลังใจอุ๋งอิงแน่อุ๋งอิงก็น่ารักน่ารักพี่น้องเห็นแล้วเราก็หลงรักเลยหลงรักในความสามารถหลงรักในความน่ารักความใสซื่อของน้องคนนี้ เห็นแล้วก็เฮาก็อยากสนับสนุน ผมบอกกล้าบอกเลยเต็มปากเลยว่าณวันนี้ผมเป็นแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบไม่มีข้อสงสัยแบบว่าต้อง บ่ต้องหาสืบหาอีหยังแล้วแหมไปเห็นกับตาแล้วมักก็คือมักจ้างก็คือจ้างเนาะพี่น้องเนาะอ้าวมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็นี่ล่ะมาอ่านข่าวที่น่ายินดีในวงการหมอลำเลยเชื่อว่าเป็นความภาคภูมิใจของสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่ผู้บริหารของเพิ่นเก่งขนาดนี้สมควรได้รับรางวัลนี้ครับผมพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจจากเพจโจดีไซน์ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคิดดีทำดีสิ่งดีๆย่อมตามมานะครับผมสวัสดีครับ